ผมวันนี้นะเราก็จะมาแจกอั่งเปานะครับจำนวน 300 บาทให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคนเลยนะครับผมโอเคไหม ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทวดหลานเหลนหลนกันทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาไปดูแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะ และเรานะครับจะมาทำตามคำเรียกร้องของคนดูที่น่ารักของผมเลยนะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับที่ขอมาพี่ครับแจกอั่งเปาสัก 300 ได้ไหมได้เลยครับผมวันนี้นะเราก็จะมาแจกอั่งเปานะครับจำนวน 300 บาทให้กับผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคนเลยนะครับผมโอเคไหมเอาล่ะนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนะครับที่จะมาหาตังค์ให้เรามาแจกกับท่านผู้ชมได้ในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยจ้าไปดูกันเลยฟิวเฮ้แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปต่อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเพราะช่องเราเนี่ยมีกิจกรรมมากมายก่ายกองเลยจ้าและที่สำคัญนะครับผมช่องเราก็มีคลิปดีๆออกมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกๆวันเลยนะครับดังนั้น1ไลค์ของท่านผู้ชมนะเป็น1กำลังใจสำคัญที่ทำให้ผมสามารถทำ YouTube ตรงนี้ต่อไปได้นะครับแล้วนะครับฝากช่วยกันกดไลค์ด้วยนะขอบคุณมากเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยจ้าไปเลยโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้าไปสู่นี่เลยแอปพลิเคชัน Royal Casino ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะ และต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเขาอัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถหาเงินได้มากกว่าเดิม แล้วง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับผมแต่สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่หรือเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะ ขออธิบายนิดนึงก่อนนะครับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับที่สามารถหาดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store นะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ถูกกฎหมายเพราะถูกตรวจสอบและสามารถลง store ไทยได้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับจะมีตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่เรียกว่าชิป โดย 1 ล้านชิปจะเท่ากับ 100 บาท และ 100,000 ชิป จะเท่ากับ 10 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถนำชิปตรงนี้ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับกับร้านทางการของแอปได้นะครับอย่างเช่นนี่เลยนะครับผมซึ่งเป็นร้านค้านะครับผมอันดับ1ของ Royal Casino เลยนะตอง9นั่นเองนะครับก็สามารถไปซื้อขายได้นะครับหรือท่านผู้ชมนะครับผมจะเข้าไปที่นี่เลยร้านแลกรางวัลไปที่แลกเปลี่ยนนะครับผมก็จะมีบัตรทรูให้แลกด้วยนะครับนำชิปไปแลกเป็นบัตรทรูได้นั่นเอง แล้วก็มีโทรศัพท์มีทองคำให้แลกด้วยนะครับซึ่งแต่ละวันก็มีคนแลกไปเยอะพอสมควรนะยิ่งเฉพาะบัตรทรูเนี่ยแลกกันเยอะมากๆเลยนะครับแต่สำหรับ ID ใหม่ที่เพิ่งสมัครมาแล้วไม่มีหน้านี้นะครับไม่ต้องตกใจให้แนะนำว่าให้เล่นไปสักพักก่อนนะครับมันจะขึ้นเองหรือว่าท่านผู้ชมจะลองเติม10 บาท 29 บาทเพื่อปลดล็อกมันเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าเล่นไปก่อนสักพักเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้านี้เองนะโอเคครับผมทีนี้นะฮะนี่วันนี้นะครับเราจะมาแจกทั้งหมด300 บาทและตอนนี้มีบัตรทรู300 บาทเนี่ยเหลืออยู่2ใบพอดีนะครับเราจะมาแลกทั้งหมด1ใบนะครับในวันนี้แล้วก็จะมาแจกเป็นอั่งเปาให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมอยากจะให้เราแจกนี่เลยเห็นไหมบัตรทรู500 บาทนะครับผมเราอยากให้แจก500 บาทต่อ1ซองเนี่ยท่านผู้ชมครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ200 ไลค์ด้วยนะ เราก็จะมาแจกกันเพราะว่าเราก็แจกกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามีกิจกรรมการแจกครบฉลอง 50,000 Subscribe นะครับมีแจกทองแล้วก็โทรศัพท์ด้วยรอติดตามรับชมกันได้เลยนะเอาละนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการแลกบัตรทรูเพื่อแจกกันเลย1 2 3อ่ะกดไปแล้วกดตกลงเรียบร้อยครับได้บัตรทรู300 บาทแล้วนะมันง่ายมากๆเลยเรากดได้รับไปเลยนะครับทีนี้บัตรทรูก็จะไปอยู่ที่กล่องจดหมายตรงนี้นะครับยินดีด้วยได้รับรางวัลนะครับจากร้านค้าแลกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมจะไม่กดแสดงบัตรนะเพราะว่าเราจะเอาไปเติมนะครับแล้วก็จะเอาไปแจกเป็นอั่งเปาให้กับทุกคนเลยนั่นเองนะครับแต่สำหรับสายฟรีก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น App Store หรือ Play Store นะหลังจากนั้นเข้าเกมปุ๊บแล้วก็มานี่เลยเข้าที่กิจกรรมแล้วใส่โค้ด PMC 4003025 ท่านผู้ชมจะได้รับชิปฟรีๆ 100,000 ชิปหรือเท่ากับ10 บาทเอาไว้ไปลองเล่นเลยนะครับหรือท่านผู้ชมจะใส่โค้ดของ FC หรือพี่ๆน้องๆชาว Art Satthawut ทุกคนที่มาคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับผมซึ่งแนะนำนะครับว่า 100,000 ชิปนี้ลองเอาไปเล่นก่อนเนาะถ้าเล่นบวกก็ลองเล่นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเล่นไม่บวกนะครับหรือเล่นหมดเนี่ยก็แนะนำว่าให้หยุดหรือพอนะครับผมหรือท่านผู้ชมนะอยากจะเล่นต่ออีกแต่ว่าชิปหมดทำยังไงก็แนะนำว่าไปสมัคร ID ใหม่แล้วก็ลองมาเล่นแบบนี้นะครับมาใส่โค้ดนะมาใส่โค้ดใครก็ได้นะครับแล้วก็ลองเอา 100,000 ชิปไปลองเล่นดูนะครับประมาณนี้นะทีนี้นะครับที่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าจะหาเงินจากแอปนี้ได้อย่างไรเมื่อก่อนนะครับระบบโปรโมทหรือว่าระบบโปรโมชั่นนะครับมันโปรโมทค่อนข้างจะยากนิดนึงใช่ไหมหลายๆคนบอกโอ้พี่ครับต้องให้เขาเป็นผู้เล่น active กว่าเราจะได้ชิปแต่ณปัจจุบันเขามีโปรโมทแบบใหม่นะครับนี่เห็นไหมด้านบนนะครับจะมีคำว่าโปรโมชั่นให้เรากดเข้าไปเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมเมื่อเรากดมานะครับจะเห็นได้ว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะดูอาจจะงงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆในคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งรูปแบบตรงนี้นะครับผมจะคล้ายๆกับรูปแบบโปรโมทแบบเก่าแต่เพียงว่าเราสามารถรับชิปได้ทุกวันตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าหัวปันผลหรืออะไรแบบนี้นะครับเราจะสามารถรับได้ตลอดเวลาเลยนะครับอย่างตรงนี้นะครับตรงซองอั่งเปาเห็นไหมมันจะเขียนว่า20 ล้านอันนี้คือปันผลนะเดี๋ยวเราจะรับให้ดูกดไปเลยนะครับเราได้ 20M แล้วนะครับผม20M ก็เท่ากับประมาณ 2,000 บาทนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็นการส่งชิปถ้าเพื่อนเรานะครับมีการส่งชิปหรือว่าขายชิปเนี่ยนะครับคนใส่โค้ดเรานะมีการส่งชิปหรือขายชิปเนี่ยเราก็จะได้ส่วนต่างตรงนี้ด้วยนิดนึงนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากแล้วถ้าถามว่าไอ้หยกกลมๆนะครับที่เป็นหยกกลมๆสีเขียวๆเนี่ยมันคืออะไรตรงนี้นะครับนั่นก็คือค่าหัวนั่นเองแต่เมื่อก่อนเนี่ยระบบค่าหัวนะครับนั่นก็คือเมื่อเพื่อนใส่โค้ดเราเนี่ยเพื่อนต้องเป็น Active ก่อนถึงเราจะได้ 25 บาทต่อ 1 คนใช่ไหมแต่ณปัจจุบันนะครับผมระบบใหม่ตรงนี้เพียงแค่เดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนี้ดีกว่าเอาเข้าให้ดูง่ายๆเลยมันจะมีทั้งหมด4เงื่อนไขครับท่านผู้ชมเงื่อนไขแรกเนี่ยก็คือเพื่อนใส่โค้ดเราใช่ไหมเราจะได้นะครับ1คนเนี่ยเราจะได้ 1,000 ชิปหลังจากนั้นนะครับผมถ้าเพื่อนผูกเบอร์นะครับผมผูกเบอร์เรียบร้อยเนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก 100,000 ชิปต่อ1คนนะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยเข้าร่วมเล่นเกมนะไม่ว่าจะเป็นยิงปลาอะไรต่างๆนะครับผมเพียงแค่เข้าเล่นเกมเนี่ย เราก็จะได้เพิ่มอีก 50,000 ชิปต่อ 1 คนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนเราเติมนะสะสม 29 บาทนะครับในการเติม 29 บาท 1 ครั้งเนี่ยนะครับผมรวมทั้งหมดนะครับก็จะกลายเป็น 25 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมารับให้หมดเลยนะครับผมนี่อ่ะโอเคเราจะรับให้หมดเลยนี่เราจะรับให้หมดเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับใครที่บอกโหผมโปรโมทไม่ได้เลยแต่ตรงนี้เพียงแค่เพื่อนใส่โค้ดเรานะครับเราก็จะได้รับชิปฟรีๆนะครับ 1,000 ชิปเลยนะก็นั่นแหละครับประมาณนี้นะเอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการมารีวิวแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเขาอัปเดตโปรโมชั่นแบบใหม่ซึ่งผมว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะแต่ว่าข้อดีก็คือผู้เล่นคนไหนนะครับที่โปรโมทยากๆนะครับคราวนี้เขาเหมือนกับว่าให้ได้ง่ายนิดนึงนะครับเพียงแค่มีเพื่อนมาใส่โค้ดเราก็ได้ 1,000 ชิปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะแต่ที่สำคัญนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามีแจกอั่งเปากันจำได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปแจกอั่งเปากันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและอยากให้เราแจกกันเยอะๆมากกว่านี้ก็ช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อสนับสนุนผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามหาแอปพลิเคชันดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนั่นเองนะฮะเอาล่ะแต่ว่าวันนี้นะครับผมขออนุญาตไม่อัดคลิปในการที่จะสร้างซองอั่งเปาแล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่อยากจะกินเวลาคลิปนานเกินไปเพราะในคลิปเนี่ยก็กินเวลาไปค่อนข้างเยอะแล้วนะซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะส่งซองอั่งเปาลงไปที่ช่องแชทสดนะครับเพราะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแบบเปิดตัวไลฟ์สดนะครับดังนั้นใครที่มาดูย้อนหลังนะครับไม่ต้องเสียใจไปกดกระดิ่งกิ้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 งเอาไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะพร้อมกันหรือยังครับคนดูที่น่ารักของผมพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกัน5วินาทีแล้วลิงก์อั่งเปาจะลงไปนะครับผมใครได้ก็บอกกันด้วยนะเอาล่ะพร้อมแล้วนะเราจะนับถอยหลัง5 4 3 2 1 ปึ๊บโอเคครับผมลิงก์อั่งเปาลงไปที่ช่องแชทแล้วนะครับใครได้ไปก็บอกกันด้วยนะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในการแจกฉลองครบ 50,000 ซับแจกจัดใหญ่ทองคำและโทรศัพท์มือถือพร้อมอั่งเปาอีกเพียบนะฮะดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ทุกในคลิปจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายสวัสดีโย แล้วบายปิ้ว